ตอนนี้เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมไฟก่อนครับ นี่คือความสวยงามของไฟประดับหลากสีสัน แล้วก็เขากำลังเตรียมดอกไม้นานาชนิดครับ ที่จะมีการให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูป ในงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เขาจะจัดขึ้น ภายในสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษาหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นคืนแรกที่มีการเปิดทดสอบความพร้อมของระบบไฟแสงสี ก่อนที่จะเปิดให้ประชาชนชาวเชียงใหม่แล้วก็นักท่องเที่ยวได้ชมอย่างเป็นทางการก็คือวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ครับ
เราอยากให้ผู้มาเยือนมาเที่ยวเชียงใหม่ทุกคนเนี่ยประทับใจกลับไป ประทับใจด้วยหนึ่งรอยยิ้มมิตรไมตรีอันน่ารักของคนเชียงใหม่ อันนี้เป็นเสน่ห์ที่ยากที่เมืองไหนจะเสมอเหมือนนะครับ อยากให้คนเชียงใหม่ก็ออกมาเที่ยวด้วย แล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยนะครับ ทั้งในเรื่องของภาคบริการต่างๆ ลงมาจากสนามบินมีรถบริการต้อนรับดุจญาติมิตรนะครับ ร้านค้าร้านอาหารที่พักต่างๆเนี่ย ทำให้เขาประทับใจและอยากกลับมาเยือนเราอีก เราจะไม่ขายปีละครั้ง เราจะทำให้เขาประทับใจแล้วก็เมื่อว่างเมื่อมีโอกาสเขาจะกลับมาเยือนเราในระหว่างปีอีกหลาย ๆ ครั้งต่อไป อันนี้คือสิ่งที่เราเราเราปรารถนา
งานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามจะจัดขึ้น สิบห้า ธันวาคมจนถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษา อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ งานก็จะเริ่มแล้วนะครับ วันนี้ก็ สิบสอง ธันวาคม อีก สองถึงสาม วันนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทุ่งไฟประดับหลากสีสันนะครับ แล้วก็มีการแสดงน้ำพุดนตรี กิจกรรมดนตรีในสวน โดยศิลปินล้านนา แล้วก็ศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับประเทศมีสวนดอกไม้ แล้วก็สวนไม้ประดับครับ กิจกรรมเคาน์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วย
อืม